ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ คำตรัสของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นจริงอยู่เสมอไม่ว่าจะผ่านการมากี่ยุคกี่สมัยก็ตาม โดยเฉพาะในเรื่องของกรรมเก่าค่ะที่ไม่มีใครรอดพ้นในอำนาจของกฎแห่งกรรมถึงแม้ว่าจะเป็นอรหันต์ค่ะก็ไม่พ้นวิบากกรรมเช่นเดียวกัน ดังที่ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ค่ะพระอริยสงฆ์5รูปประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกพร้อมกันในปี 2523 ซึ่งเรื่องนี้ค่ะหลวงปู่หลุย ท่านก็ได้พูดถึงวิบากกรรมของเหล่าอริยสงฆ์นั้นไว้ด้วยสำหรับเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในบ้านเรานั้นก็เชื่อว่าคนไทยยุคหนึ่งค่ะจำกันได้ดี เพราะว่าครั้งนั้นค่ะนับว่าเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญมากมายทีเดียวพร้อมกันครั้งหนึ่งค่ะ ย้อนกลับไปนะคะในวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2523 วันนั้นไม่มีใครคาดคิดค่ะว่าจะเกิดสถานการณ์เลวร้ายขึ้น ก่อนเกิดเหตุนั้นพระคณาจารย์ 5 รูปค่ะได้รับอาราธนานิมนต์จากทางกรุงเทพมหานคร ก็เลยได้รวมตัวกันที่จังหวัดอุดรธานีเพื่อขึ้นเครื่องบินเพราะว่าลูกศิษย์เนี่ยต้องการถวายความสะดวกและก็รวดเร็วในการเดินทาง ขึ้นเครื่องบินที่อุดรธานีค่ะในวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2523 แต่เนื่องจากสภาพอากาศเลวร้ายมีลมกรรโชกแรงเกินที่นักบินจะควบคุมเครื่องให้ลงจอดได้อย่างปลอดภัย สุดท้ายเครื่องบินลำดังกล่าวเสียการควบคุมค่ะแล้วก็ตกลงมากระแทกพื้น บนท้องนาทุ่งรังสิต บริเวณหมู่ที่ 4 ตำบลคลอง 4 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ข่าวหลายแหล่งค่ะระบุตรงกันว่าก่อนที่เครื่องจะตกซึ่งเหลือระยะทางอีกเพียงประมาณ 20 กิโลเมตรเศษ เมื่อเครื่องบินได้ตั้งลำและลดเพดานบินเพื่อเตรียมลงสู่สนามบินดอนเมือง กลับต้องมาเจอพายุหมุนค่ะและประกอบกับฝนตกหนักก็เลยเสียหลักตกลงที่ท้องนาทุ่งรังสิต ทั้งนี้ผู้ที่รอดชีวิตก็เป็นผู้ที่นั่งทางส่วนของหางเครื่องบินค่ะเพราะว่าส่วนหางของเครื่องบินยังอยู่ในสภาพดี แต่แน่นอนค่ะความรุนแรงที่เกิดขึ้นนั้นส่งผลทำให้ผู้โดยสารบนเครื่องเสียชีวิตถึง 40 รายจากจำนวนทั้งหมด 53 ราย ที่สุดแล้วเรื่องนี้ก็ได้สร้างความเศร้าสลดอาลัยทั้งคณะสงฆ์เพื่อนสหธรรมิกคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปเป็นอย่างสูง ที่ต้องสูญเสียครูบาอาจารย์พระป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตไปพร้อมกัน ทั้งนี้ค่ะเมื่อคณาจารย์ถึงแก่มรณภาพแล้วก็ได้นำศพไปตกแต่งบาดแผลที่โรงพยาบาลภูมิพลแล้วก็นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดพระศรีมหาธาตุโดยอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ทั้ง 7 วัน เรื่องนี้ค่ะหลวงปู่หลุยจันทสาโรเมตตาเล่าถึงบุพกรรมที่ทำให้อริยสงฆ์ทั้ง 5 รูป ต้องประสบอุปัตวเหตุเครื่องบินตกในครั้งนี้ ว่า ในอดีตชาติเนี่ยท่านทั้ง 5 นะคะได้แก่พระอาจารย์บุญมา พระอาจารย์วัน พระอาจารย์จวน พระอาจารย์สิงห์ทองและพระอาจารย์สุพัฒน์ เกิดในสกุลชาวนาที่ยากจน ต้องขวนขวายหาเลี้ยงชีพไปวันๆและทั้ง5คนนี้ก็เป็นเพื่อนที่คุ้นเคยกันมา เมื่อยังเด็กก็ได้จูงควายออกไปเลี้ยงพร้อมกัน ผูกควายกันแล้วก็พากันเล่นและออกหากบเขียดไปเป็นอาหารตามประสาคนจน ทีนี้ค่ะ1ใน5คนเนี่ยเกิดไปเห็นรังนกเข้า ก็เลยช่วยกันหาไม้เขี่ยรังนกให้ตกลงมาเพื่อหวังว่าจะเอาไข่นกไปกิน แต่เมื่อรังนกตกลงมาก็กลับกลายเป็นลูกนก3ตัวค่ะแล้วก็ตายทั้งสิ้นเลย ไม่ใช่ไข่นกดังที่เข้าใจ ด้วยวิบากกรรมอันนี้ค่ะก็ส่งผลให้ท่านทั้ง5ต้องตกจากที่สูงมรณภาพ ในเครื่องบินลำนั้นก็มีคุณหญิงท่านหนึ่ง กลับจากไปปฏิบัติธรรมกับท่านอาจารย์จวนมาด้วยค่ะ ท่านก็เลยมาสิ้นชีวิตพร้อมกัน ซึ่งในอดีตนั้นขณะที่เด็กชายทั้ง5กำลังเขี่ยรังนกอยู่ เด็กหญิงลูกชาวนาผู้เป็นน้องสาวของ1ใน5ก็มายืนเชียร์อยู่ข้างๆตะโกนว่าจะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว โดยที่เธอไม่ได้ลงมือทำ เด็กหญิงในภพนั้นก็คือคุณหญิงในภพนี้ ก็เพียงมีจิตคิดยินดีในการประกอบอกุศลกรรมของผู้อื่น วิบากกรรมนั้นก็ส่งผลมาให้เกิดในภพชาติเดียวกัน บันดาลให้ไปตกเครื่องบินพร้อมกัน พูดถึงตรงนี้ค่ะหลวงปู่หลุยก็สั่งเอาไว้ว่า อย่าไปยินดีในการกระทำชั่วของคนอื่น เพราะเราจะมีส่วนในบาปนั้นด้วยแต่ให้ยินดีในการประกอบคุณงามความดีของตน และของคนอื่น เพราะจะได้แต่บุญโดยฝ่ายเดียว นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีเรื่องเล่านะคะเกี่ยวกับคำบอกเล่าของหลวงปู่ดูด้วยค่ะหลวงปู่ดูพรหมปัญโยค่ะว่า ท่านเหล่านั้นตายก่อนตายท่านจึงไม่กลัวตายท่านตายแล้วก่อนเครื่องบินจะตกลงพื้น เรื่องนี้ค่ะก็เลยยังความสงสัยให้กับลูกศิษย์ผู้หนึ่งเป็นอันมากว่าจริงๆแล้วตายก่อนตายนี่เป็นยังไงแล้วหลวงปู่ท่านนะคะก็ตอบมาราวกับรู้วาระจิตนะคะว่าสงสัยอะไร หลวงปู่ดูค่ะท่านตอบว่าท่านเป็นพระอรหันต์ กิเลสของท่านทั้ง5รูปเนี่ยหมดแล้ว ตายตอนไหนก็เป็นเรื่องของสังขารร่างกาย จิตของท่านไม่ได้ตาย ลูกศิษย์ทั้งหลายยกมือสาธุกับคำพูดของหลวงปู่ค่ะความสงสัยในใจก็หายไปแล้วก็ชวนให้นึกถึงเรื่องราวของพระโมคคัลลาค่ะ ในพุทธกาลนั้นก็มีพระอรหันต์ผู้ทรงคุณวิเศษ พระโมคคัลลานะคะซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายค่ะ ถูกโจรทุบตายนี่คือกรรมนะคะที่เกิดขึ้นกับทางร่างกายของท่านโดยท่านก็ได้ใช้กรรมจากในอดีตเนื่องจากเคยทารุณบิดามารดามาตั้งแต่ชาติก่อน ที่สำคัญค่ะครูบาอาจารย์เนี่ยยังพูดตรงกันนะคะในเรื่องของพระเกจิอาจารย์ที่โดยสารมากับเครื่องบินลำนี้ เหมือนกับว่าท่านทราบล่วงหน้าด้วยญาณอยู่แล้วว่าเครื่องบินลำนี้จะตกเมื่อใกล้ถึงสนามบิน แต่ว่าท่านทั้งหลายนั้นไม่ต้องการหลีกเลี่ยงกรรมค่ะจึงเต็มใจจะละสังขารแต่โดยดี ซึ่งสำหรับบริเวณที่เครื่องบินตกค่ะภายหลังต่อมาพื้นที่ในบริเวณใกล้ๆกันก็ได้จัดสร้างวัดขึ้นค่ะชื่อว่าวัดป่าห้าพระองค์ซึ่งมีรายงานว่าความเป็นมาในการจัดสร้างวัดนี้ก็เพื่อเป็นอนุสรณ์จากเหตุการณ์เครื่องบินตกเมื่อวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2523 นั่นเอง โดยเริ่มก่อสร้างค่ะเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะปี 53 จากพื้นดินที่เป็นท้องทุ่งนา ปัจจุบันนี้กลายเป็นสำนักสงฆ์ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าเป็นสำนักสงฆ์ที่เน้นไปในด้านเสริมสร้างทักษะความรู้ทางด้านพระศาสนาและเจริญวิปัสสนากรรมฐาน โดยพระครูปลัดคณะเชษฐพงศ์สิริวโสเป็นเจ้าอาวาสค่ะ ที่นี่นะคะยังมีมหาบุรพาองค์ใหญ่ก็คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต สร้างเอาไว้องค์ใหญ่ที่สุดของปทุมธานีก็ว่าได้ค่ะซึ่งประดิษฐานอยู่ตรงทางเข้าวัดโดยทางเจ้าอาวาสและญาติโยมตลอดจนสาธุชนในจังหวัดปทุมธานีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง ได้ร่วมจิตร่วมใจการก่อสร้างรูปหล่อขึ้นมาและยังมีรูปเหมือนของพระมหาบุรพาจารย์ทั้ง5รูปค่ะที่มรณภาพด้วย ปิดท้ายไปด้วยโอวาทธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะ กรรมเป็นของลึกลับและมีอำนาจมาก ไม่มีผู้ใดหนีกฎแห่งกรรมได้เลย ถ้าเราสามารถรู้เห็นกรรมดีกรรมชั่ว ที่ตนและผู้อื่นทำขึ้น เหมือนเห็นวัตถุต่างๆ จะไม่กล้าทำบาป แต่จะกระตือรือร้นทำแต่ความดีซึ่งเป็นของเย็นเหมือนน้ำ ความเดือดร้อนในโลกก็จะลดน้อยลงเพราะว่าต่างก็รักษาตัวกลัวบาปอันตราย สำหรับวันนี้ค่ะประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ